คือตอนแรกอะทุกคนผมไม่ได้กะจะลงคลิปนี้หรอกแต่แบบคือผมไปลองชิม monster collab ตัวใหม่ที่เข้ามอนฮันมาเว้ยมันชื่อว่าโอเมก้าพ a นเตสและพวกผมมาใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงเศษในการเอาชนะร่างธรรมดานะย้ำนะว่าร่างธรรมดาอะผมให้พวกคุณดูแล้วกันว่าแบบ พวกผมตายกี่รอบถึงผ่าน คุยได้ตีตอนไหน
กูก็ตีตอนเอือ
<laughs>
เออ
อุ้ย
โอ้ยโอ้โห โอ้โหมันมันมันคั่งเกินนะน้อง
รีบโอเคตาย
โอเค
โห อุ้ย
ไอ
อ่าไม่ได้ผลน้อง
อ่าไม่ได้บทน้องฮ่า
อ่าได้ผลมาได้ผลมา
ฮ่า เจ๊กเลย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย โลแตก
ฮ่า
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหโลแตกปะเนี่ย
เอ
อุ้ย
โอ้โห
อ
พี่ชายไฟพี่ชายไฟ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไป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 
ไฟไฟไฟ เฮ้ยเย็นแล้วตั้งกะแล้วกัน
อุ้ยโอ้โห
ตั้งกะได้ไหม
เออ เอาเติมกันเนี่ยเหรอ เอ้า
ฮะ
ทำไมทุกครั้งมันต้องจบอย่างนี้ อุ้ย
อ้าว
อืม
เราบีบไปกิน
โอ้โหขนาดจบแล้วกูยังโดน damage ที่เราเนี่ย
แล้ว โอ้โหแล้วมันยิงบีมต่อ
โอ้โห
ไปไปหมดเลย
โอ้โห
ตัน
เฮ้ยมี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 มาแล้วมาแล้ว
ตัน
หิอยู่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 อุ้ยโ
มาแล้ว
อืม
อ้ยเอ้ย
เฮ้ยพุ่งเหรอ
เออ
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
เหี้ย jump scare สุด
พุ่งเหรอ พุ่งจริงด้วย
แม่งรอดใต้มาได้ไงวะโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแย่แล้ว
อุ้ยสวยแล้ว
เออ
โอ้โห โอ้โหทับกูด้วย
อะไรจะ
อุ้ย
แย่แล้วน้อง
แย่แล้วแย่แล้ว
เยแล้ว
แย่แล้วแย่แล้วน้องตรงนี้มันมุมมันมุม
เออ เอาละรอบที่สิบเจ็ด
เยี่ยมบัฟอย่าง เยอะอะ ไม่ใช่เหรอ โอ้โหโดดครับ
誰かが周囲を引きつければ隙が生まれそうだ。
พี่โดดครับ
ไอ้บัฟมันโคตรเยอะ โดนโดนบัฟสิบแถว
โอ้ยโอ้ยบับเยอะมาก
เออพี่ชาย
โดนอะกูเลยไม่รอด
ครับ
อุ๊ยอย่างเร็วอะ
เฮ้ย
กด
พุ่งพุ่งพุ่ง
พุ่งมาดิโอ้โหพุ่งมาจริงๆด้วยเฮียโอ้โหสวนไม่ได้วะ โอเคได้อยู่ หลบ
เฮ้ย กระเด็นไปหาไฟ
เฮ้ยบีม อ๋อไม่มีบีม
เฮ้ยไฟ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 อู้หูหู
โอเค
เอาบอกออกวงทำไม
โอ้โหไอ้เหี้ยไฟ
สามแล้วเว้ย โอ้ย
เอาหน่อยเว้ย
เอาแบบไม่มีใครตายเป็นสาม มีลุ้นว่ะ
กูชอบเลยเวลามันมีลุ้น
อุ้ย
ไม่เหมือนจะไม่ผ่านยังไม่รู้ ของที่เอเยอะหมดเลยกู แม่งเลื่อนหาไปละ
ไม่แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดอก
อืมบอกแล้วว่ายังเจ็บ
บนหัว
ตัวตัวเลือก
ไม่โดนไม่เคยโดน
มาโฮ
เฮ้ยโอ้โห
ว้าว
บาฮู เฮ้ยเหี้ยนะ
เฮ้ย
สวย
อืมไม่ทัน
เอาล้มหมดนะ มาโฮพี่เอา เฮ้ยเฟซี่ใช่ <laughs> ปัดไม่โดน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย หยุดเดินทีน้อง สวยพี่ชาย
แต่ตัวเล็ก
โอ้โหชน
โอ้โห เฮ้ยนี่มันสิ่งนี้มัน
โอ้ยกอดเยอะมาก
เฮ้ยโดนได้ยังไงวะ เดี๋ยวเกาะเออ
เฮีย ก็พอแน่นอน โอ้ย ไอ้สามตัวด้วยยิงหลังปีใช่ไหมกูไม่โดนเหี้ย เออทำดีทำดี โอ้ทำดีครับทำดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
เก่งมาก
ไปล้มเมอร์ล้มต่อยังไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ไม่ชอบ
เก็บไว้เก็บไว้ ใครก็ได้เก็บไว้ใครก็ได้เก็บไว้
กลับบ้านกัน
เฮ้ย
เออ
เห็นกูบดเอาบดเอาเลยเห็น
ของเหลือๆเลยวะ
ตามไปตามไปไปไปตามก่อน
เฮ้ย เป็น
เฮ้ย ไอของครับ รับแล้ว อ๋อเรียกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ชิต
ต้องคิว ไม่ต้อง
หมอบ
โอ้ย
อะไรครับผม เอาเอาเว้ยเอาไว้ก่อน
เอ้า เดี๋ยวตามมาครับจะไปปล่อยนิวเคลียร์ เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ชี้ยปืนบล็อก ปืนกาด เฮ้ยโอ้โหลง
เฮ้ย มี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 โล่มีมีมีโล่ดบมีโล่ดบ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
กู ไปไงอะ
ตีไอไอไอกลมๆมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ น่าตีมากเลย เฮ้ย ขออนุญาต เอา
เก็บโล่ยัง ใช่เก็บยัง
เก็บแล้ว
ไม่ฟังเก็บ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ยหยุด
ขอขวาหลังไปแล้วอ่ะ
เอา
เอ้ยยิงรัวยิงรัว
เอ็มอาร์วีพี่ชาย
ยิงรัวยิงรัว
อ่าอยู่เอโร่เลยดิ
ขาขวาหลังไม่ใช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 ่
ยิงให้ ยิงได้ โอเคยิง
เออ
มีตรง Araiwa ง่ามขาซ้าย โอเคใช่ใช่เลย
ไปกินดีบิเนตดีบิเนต
เฮ้ย
บอลบอล
อย่ายิงดี
โอเคได้
ไม่ โอเคดูก่อน
อยู่ไม่ได้นะ
อืม
ได้ได้ฮิวให้
หลบ หลบหลบไม่ได้ขอคิว
ฮิวแล้วอยู่ อ่ะ ส้ม
เลือดอยู่บูมแมปอีกอ่ะ เฮ้ยเหี้ยอะไร
ไปอีกที
อ่ะ เข้าทาง
โอ้โห เอาพี่เอามัน
บีมบีมกู กูลองวิ่งล้อซ้าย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 
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ได้ลุกเลย
โอ้โห โอ้ย
ประหยัดไฟ เฮ้ยเฮ้ย
ดีแล้วดีหมดแล้ว
โอ้ ขอบคุณครับ
จะแฟน
ฟัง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 
เร็วเจ้าหมาต้องเร็วกว่านี้
โอเค ลงก่อน
นะครับ ไหน
ไอ้บีมบีมบีม
ใช่ไหม อ้าว
อุ้ย
เอ้ย
yes เย้
เอ้ยชนะแล้ว โอ้เชี่ยตัวเล็กแม่ง
โอ้
เอาตัวม่วงต่อเลยปะ
ไปพี่ชาย
ไอตัวที่นี่ก็ขู่ได้อะ
ใช้เวลาสิบเจ็ดรอบในการผ่าน
ว้าว มาแล้วเว้ย